ลมห้างบ่าว เอ้ย แบบพัดลมห้องบ่าวต้นพี่น้อง เพิ่นเข้าอิ่มแล้วพี่น้อง
กะเสื้อในเบิ่งน้องเดีย มันตั้งชื่อ มันตั้งชื่อ
เบิดสภาพ
สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวน้ำกับบ่าวโบก็สิพากันไปเล่นห้องบ่าวโตน ตอนนี้ก็กำลังพากันนั่งรถเมล์อยู่ เนื่องจากว่ามื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าสิเห็นไผแหน่อยู่ห้องบ่าวโตน อยู่ประเทศไทยนะพี่น้อง การเดินทางคือสะดวกสบายแฮง รถเมล์ที่เฮานั่งไปในมื้อนี้ราคา 7 บ่แม่น 7 8 บาททุกคน เอาแบงค์ 20 ให้เขาเจ้านี่ยังได้ทอนมาอีกตั้ง 4 บาท
ป้า มาสิงหลอกเรียน มื้อนี้อ้ายโบลาวโสดเด้อพี่น้องนะ ลาวโสด โสดเคิ่งมื้อ โสดเคิ่งมื้อ เมียไปต่างจังหวัด อ๋อ เมียเมือต่างจังหวัดแล้วว่ะ ลาวก็โสด เวลาสิลงก็กดกริ่งเนาะ เห็นบ่ โอ้ โอ้ อีหยังนี่นะ
อันนี้ก็จะเป็น เขาจะให้กำลังใจท่านนายกทักษิณ เขาจะให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจหน่อย
ใช่ ก็คือท่านอยู่ในเรือนจำ ก็กลุ่มผู้ที่รักท่านเขาก็จะให้กำลังใจ ที่หน้าเรือนจำ
อันนี้เรือนจำว่า หรือว่าคุก
เรือนจำ
อ๋อ เรือนจำ
ทัณฑสถาน
เออ
ซอยประชาชื่น นนทบุรี 5
เกือบปลิว
หมู่บ้านประชานิเวศ 2
อ๋อ ถึงแล้ว มา
ถึงแล้ว รถเมล์ รถเมล์
นี่
นี่เป็นรถเมล์แรกนะ
ค่ะ
เราเดินทาง
ค่ะ
ไม่ไปนะ จะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่นะ สะดวก
ค่ะพี่
เข้ามาในซอยนี้ ไป
โอ้ เดินเข้าซอยนี้บ่ อันนี้เป็นหมู่บ้านที่อันหยังก่อ แรงงานลาวอยู่แม่นบ่ แรงงานลาวแม่นบ่
แม่น แม่น
ຊິຂ້າມຖະໜົນກໍມີມ້າລາຍເນາະ ອ້າຍໂບເນາະ ນີ້ເນາະ ມີມ້າລາຍເດີພີ່ນ້ອງ ມີມ້າລາຍ.
สิ่งที่อยากให้น้องน้ำดูนะ หมู่บ้านประเทศไทยนะ เขาจะมีความเป็นระเบียบมาก ความสะอาดมากๆ เลย
อ๋อ โອ້ ບໍ່ເຄີຍມາ. ໝູ່ບ້ານປະຊານິເວດ 2 ເຄີຍໄດ້ຍິນຊື່. ຂະໜາດເຮົາຂວາງມາແລ້ວແຫຼະນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວຍັງອັນນັ້ນ. ໂອ້ ມາເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ອ້າຍໂບ ເຄີຍມາໝ່ອງນີ້ຈັກເທື່ອລະ?
ກໍມາຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ ເພາະວ່າມາຫາບ່າວຕົ້ນເດ້ ບ່າວຕົ້ນ ແລ້ວກໍຊ່ວງທີ່ລາວເກີດລູກນ້ອຍ ກໍມາທ່ຽວມາຫຼິ້ນ ເພາະວ່າຄວາມສຸກຂອງແຮງງານລາວກໍຄືການໄດ້ພໍ້ກັນໃນຊ່ວງທີ່ວັນຢຸດນະຄັບ ກໍເໝືອນການມາກິນເຂົ້າສາມັກຄີ ມາເວົ້າຈາກັນ ປຶກສາກັນເລື່ອງລາວ ບັນຫາທີ່ເຈີໃນຊ່ວງເວລາເຮັດງານໃນເມືອງໄທວ່າ ຮະ?
ຄ່ະ ຄ່ະ.
ກະຖືວ່າ
ອັນນີ້ຕົ້ນຫຍັງຮູ້ບໍ່?
ຕົ້ນໝາກຕະກົບ.
ຕົ້ນໝາກ ເວົ້າຕໍ່ ເວົ້າຕໍ່.
ກະຖືໄດ້ວ່າກະມີຄວາມສຸກນະ ມັນກະເປັນພະລັງໃຈໃຫ້ເຮົາໄດ້ຮູ້ ແລ້ວກະຊ່ອຍກັນຄິດ ຢູ່ເມືອງໄທກໍຢ່າເນລະຄຸນປະເທດໄທ. ນີ້
ບອກເຮົາແດ່ ບອກເຮົາແດ່ຕິ ບອກເຮົານຳແດ່.
ก็น้องน้ำที่ถ่ายคลิปอยู่นั้นก็ต้องเข้าใจ แล้วก็ต้อง สิ่งที่ต้องพึงปฏิบัติคืออย่าเนรคุณประเทศไทย
ครับพี่ ตอนนี้เราก็อยู่ อันนี้เป็นบ้านพักเพิ่นเนาะ.
ແມ່ນ.
ຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍໄດ້ແບບທີ່ສຸດທາງເລີຍ ເຂົ້າໄປເລີຍ. ຊຶ່ງແບບນີ້ໂບລາວເຄີຍມາຢູ່ຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ ລາວຮູ້ຈັກເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາເປັນຄັ້ງແລກເນາະ. ມາເບິ່ງນຳກັນນະທຸກຄົນວ່າ ໂອ້ ມີໃຜແດ່ເນາະມື້ນີ້.
ก็จะมีเต้ยพล มีประตู แจ๊บ แต่ยังไม่มีใครมาสักคนเลย
มาก่อน
ແມ່ນ.
ບໍ່ໄກເນາະ ບໍ່ມາ ມາເຊົ້າອາທິດເນາະ.
ເອະ ຫຼືວ່າຕົວມາວະ?
ໂທຫາຢູ່.
ໄປຫ້ອງລະບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍວ່າຊິຍ່າງໄປຫາບ່າວຕົ້ນຢູ່ສວນ ບັດນີ້ບ່າວໂບວ່າ ເພາະວ່າເຄາະປະຕູແລ້ວ ໜ້າຈະເມຍລາວຢູ່ກັບລູກ ແຕ່ວ່າລາວບໍ່ໄດ້ເປີດປະຕູເນາະ. ອ້າຍໂບກໍເລີຍຊິພາຍ່າງມາສວນ ມາເບິ່ງນຳກັນວ່າຊິເຫັນບໍ່.
ຄືສວນນະ ກໍໄດ້ຄລິບໜຶ່ງ ນີ້ຄືເຮົາໄດ້ຄລິບໜຶ່ງ ນີ້.
ຮູ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮູ້ແລ້ວວ່າບ່າວຕົ້ນກັບບ່າວນັ້ນລາວໄປໃສ ລາວໄປຊື້ປາ ລາວຍັງບໍ່ມາ. ບ່າວໂບກໍເລີຍພາສາວນ້ຳມາຍ່າງເບິ່ງສວນໃນໝູ່ບ້ານເຂົາເຈົ້າກ່ອນເນາະ. ໄປຊື້ປາຢູ່ຕະຫຼາດ ຊິມາທຳອາຫານກິນ ອາຫານກ້ອຍປາເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ ເບິ່ງດູ ວິວລິວມາພີ້ເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວໂບເພິ່ນເຄີຍມາເນາະ. ໂອ້ເນາະ ກິນແລ້ວຂະຫຍະບໍ່ຖິ້ມ ໃຜນໍ ໃຜນໍ ບ່າວໂບ. มาถึงก็จะขึ้นไปห้องก่อนนะคะ ໄອ້ໂບ FC ເບິ່ງຢູ່ເດ້ນີ້ນະ <laughs> ເບິ່ງນຳກັນ. ຫອມເນາະ. ມີໄວຟາຍໃນຕຶກເພິ່ນພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າໄປ. ເກີບພີ່ນ້ອງ. สวัสดีค่ะ ໂອ້ ມີແຕ່ຄົນຫຼໍ່ໆ ເວີຍ.
ຫຼໍ່ເບິດປີ.
ມາ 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 ກິນເຂົ້າ.
ກິນແລ້ວນີ້
ກິນແລ້ວ ຈັງເລີຍ.
ມີເຫຼົ້າຂາວຫວາ?
ເອີ ໂອ້ຍ ແຈັກ
ນີ້ຜູ້ບ່າວເຈົ້ານີ້
ຜູ້ບ່າວຂ້ອຍ ແຕ່ວ່າລາວມີເມຍປະຂ້ອຍ.
ນີ້ຜູ້ບ່າວເຈົ້ານີ້
ມີແຕ່ຜູ້ບ່າວນັ້ນນີ້.
ນີ້ຜູ້ບ່າວເຈົ້ານີ້.
ເອີ ບໍ່ໄດ້ເຂົາເວີຍ.
ໂອ້ ທຸກຄົນເນາະ.
ມັນຖ່າຍແນວກິນນະ ມາຖ່າຍຄົນດີໆ.
ເອີ ເຂົ້າໜຽວພີ່ນ້ອງ. นี่คือความสุขของแรงงานลาวที่อยู่ในประเทศไทยวันหยุดนะคะ
ເອີ ລຳຊາ.
ແຊບບໍ່ນີ້?
ພໍກິນ.
ບ່າວແຈັກ
นี่ เอากินก่อน
นี่ความสุขของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ตามรอบมันรถจากก่อนเด้อ
ของลาวเนาะ ของเพิ่น นี่เมียเพิ่น เมียแล้วก็ลูกเพิ่น ลูกบ่าวต้น ลูกเมียบ่าวต้นในห้องลาว
เป็นอาจารย์ครับเนาะ
อารมณ์มันยังมา
อารมณ์กินข้าวมีอารมณ์ไหมบ่
กินบ่เป็นยัง
เอา บ่เป็นแอมตัว อ้ายก็เป็น อ้ายก็เป็นคือกันเด้
เออ เอาเลย
อ้ายก็เป็นกันเด้
เอากินเนาะมา มึงเนี่ย
เอาจับ
ท่านั่งลาวน่ะสุภาพสุภาพได้ บ่าวเต้ยพลนะ
คอเสื้อเนี่ย
บ่าวเต้ย แซ่บบ่ ท่านั่งลาวนั่นเรียบร้อยแท้ๆ พี่น้องเอ้ย
มาแรง มาแรงเนี่ย
เอาคนดังได้นี่ คนดังได้นี่ ยิงอยู่บ่ดังนะ ยิงอยู่บ่
เติบหนึ่ง
ตั้งแต่มาตอนไหน ตั้งแต่มาตอนไหน
แสนเลยมันนี่
มาตอนไหน
มาชั่วโมงนะจ๊ะเนาะ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน้าตา
กินแล้ว
กินก่อนแล้วแหละ ก้อยปลา
กันยอดนี่เหรอ
ครับพี่น้องเอ้ย ลืมไปกินเบิ่งข้าวเหนียว ก้อยปลา
มาก่อนเนี่ย เว้นไว้
เอาผู้แม่น้องออนแล้วก็บ่กินซะ เฮากินแล้ว
จะมาก่อน สู้กันไปตลาด
บ่
เจ้าของตู้ห้องนี้นะ
แม่
แม่คอยอยู่ ขอยไป ขอยไปตลาด แต่เจ๊มันนั่งเจ้าซะ
ลูกเพิ่นใหญ่แล้ว เบิ่งเนาะ นั่งแหละ โอ้ย ใหญ่แล้วเนาะ ลูกแล้วเนาะ
ไปถ่ายคลิปต่อไป
เอากระเบิ่งนี่เด้ นี่ นี่
มากินบ่
แซ่บบ่
แซ่บตัว มีฝีมือเชฟ เชฟต้น
โอ้ เอา
โอ้ย
หิวข้าวพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน
เจ้าภาพ
เจ้าภาพเสื้อขาวพู้นแหละ บ่ได้เห็นเหิง
โอ้
ไปค่ะ พ้อกันมื้อนี้ได้เมียเลย
ไป
เจ้าหั่นแหละ
ไปนี่นะ
หล่อขึ้นได้ หน้าใสขึ้นได้ เพิ่นได้เมียเลยเนาะ หน้าคือผู้บ่าวนี่แหละ
ผู้บ่าวเนาะ
ใส่แล้วคนมีความสุขหน่อยเนาะ
เพิ่นมีความสุขเลยสะ
กินไหมเอาเลย
แม่
กินจะได้ข้าวเหนียวหน่อยโบ ปั่นได้เลยอ่ะ
โอ้ ยำป้อนบ่
บ่ เขาบอกว่าจะปั่น บ่แม่น
ยำป้อนลองกันเนี่ย
เอาอยู่บ่
ไอ้โบ เออ นี่กินข้าวเหนียว
ยังขอถามเพิ่นบอกว่ายังไงมันบ่กล้าบอก
กินโลด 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 เฮาบ่อันนี้ดอก กินไม่มาแล้ว
เขาเฮากินกับเฮาอิ่มได้